เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 คุณปิ่นพิศพรรณ ศรีชัยยัน ผู้บริหารโรงพยาบาลเลอลักษณ์ควงคุณหมอสุมนมานวิจิตรรุ่งเรืองพร้อมด้วยผู้เสียหายทั้งสองท่าน คุณกาญจนาผู้สุวรรณและคุณสุทธิวัฒน์ฟักทอง พร้อมทนายรณรงค์แก้วเพชรตั้งโต๊ะแถลงข่าวค่ะ หลังผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์กับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หลังทำศัลยกรรมที่คลินิกชื่อดังย่านรัชดาแล้วหน้าพังผิดรูปไร้การเยียวยารักษาค่ะ ซึ่งงานนี้คุณปิ่นพิศพรรณผู้บริหารโรงพยาบาลเลอลักษณ์ได้มอบโอกาสใหม่ให้กับผู้เสียหายทั้งสองท่านเนรมิตหน้าใหม่แก้ไขจุดบกพร่องโดยใช้เทคนิคของโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ ทางด้านคุณหมอได้มีการแจ้งการรักษาในเคสจมูก มีการวางแผนการรักษาในตอนนี้คือรออาการติดเชื้อให้หายดี และจะทำการแก้ไขด้วยเทคนิค 7 Open โดยใช้ซี่โครงของตัวเองค่ะ ส่วนในเคสของตาสองชั้นด้านคุณหมอได้มีการวางแผนการรักษาในอาทิตย์หน้า จะมีการรักษาเบื้องต้น ซึ่งเรียกว่าศัลยกรรมกู้ภัย โดยจะจำกัดความเสียหายให้น้อยที่สุด เพื่อลดภาวะสุขภาพจิตของคนไข้ค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่ติดตามข่าวสารเรื่องเกี่ยวกับการศัลยกรรม แล้วปรากฏมันมีความเสียหายเกิดขึ้น คือวันนี้นะครับพามาให้คุณหมอที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ท่านเมตตามาก ท่านจะช่วยรักษาให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ที่พามาเนี่ยผมอยากจะ ให้คนดูทางบ้านเข้าใจมุมหนึ่งนะครับ เวลามันเกิดปัญหาขึ้นรู้ไหมครับว่าพี่รณรงค์หาคุณหมอทำแก้ยากมากมากถึงมากที่สุด ไม่มีคุณหมอคนไหนในประเทศนะครับ เวลามันเกิดเหตุขึ้นแล้วเขาอยากจะแก้ให้ เพราะว่าไม่มีใครอยากไปยุ่งกับงานคนอื่น มันก็กลายเป็นปัญหาของผู้บริโภคอย่างเราว่า แล้วจะมีคุณหมอที่ไหนแก้ได้ เพราะว่า คุณหมอที่จะแก้ได้ต้องเก่ง ถ้าไม่เก่งแก้ไม่ได้อีก ไป ด้วยความที่ทำคดีพวกนี้มาก็ไปมาหลายที่ เขาจะให้คำแนะนำแต่ว่าแก้จริงๆเนี่ยต้องเป็นคุณหมอที่มีฝีมือ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้มีโอกาสทางเลอลักษณ์ที่เขาจะช่วยดูแลให้กลับมาจากสภาพแบบนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ สภาพที่ต้องใส่แมส ที่เธอตัดสินใจว่าเธอต้องใส่ทั้งชีวิตแล้วอะ ว่าเธอจะได้กลับมาสภาพที่สามารถเดินตลาดแบบปกติได้ไหม แล้วเดี๋ยวจะได้ถามคุณหมอด้วยว่าวิธีการซ่อม ถามคุณปิ่นด้วยว่าวิธีการแก้ไขอะจะต้องทำยังไงบ้าง แล้วผมอยากให้คนดูทางบ้านอะดูแล้วเข้าใจด้วยนะครับว่าการศัลยกรรมอะทุกอันมันไม่มีอะไร 100% ถ้ามันหลุดขึ้นมามันต้องมีที่แก้ แล้วที่ที่เราไปทำน่ะเขาสามารถแก้ให้ได้ไหม ไม่ใช่ว่าเนี่ยผ่า 16 ครั้งอ่ะ จนเขาเป็นแบบเนี้ย แล้วยังมีเคสอื่นๆของคลินิกแห่งนั้น คุณหมอท่านนั้นติดต่อมาหาผมอีกนะ ตอนเนี้ยที่จะตอนแรกจะมาด้วยกัน แต่ต้องไปเจาะเลือด เนื่องจากว่ามีปัญหาในการผ่าตัดตอนนั้นเหมือนจะวางยาเกินขนาดหรือยังไง แล้วต้องเข้า ICU สมองไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยผมจะวิ่งไปหาเขาอยากจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนั้นคือหนักยิ่งกว่า2คนที่นั่งอยู่ตรงนี้อีก นั่นคือเป็นที่อาการสมองเลย
ค่ะก็ สำหรับในเคสนี้นะคะก็คือ หมอเห็นแล้วหมอก็ค่อนข้าง เห็นใจนะคะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยในฐานะที่เป็นหมอด้วยเนาะแล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้หญิงด้วยเนาะหมอก็จะเข้าใจแหละค่ะว่าคนไข้ที่ไปทำศัลยกรรมทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะทุกคนก็อยากที่จะดูดีขึ้นเนาะอยากที่จะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเนาะ แต่ในเมื่อมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยแล้วได้รับการแก้ไขที่ไม่ถูกต้องเนาะซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเกิดเป็น ความผิดรูปเนาะจนบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นความพิการเลยก็ได้ทำให้มีปัญหาในการใช้ชีวิตต่อไปเนี่ย ต้องบอกว่าเห็นใจมากนะคะแล้วก็ยินดีที่จะรับแก้ให้นะคะ สำหรับในเคสนี้เนี่ยต้องบอกว่าปัญหาค่อนข้างที่จะซับซ้อนเนาะ มองจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยหมอขอประเมินปัญหาเนี่ยเป็น2เรื่องแล้วกันนะคะเรื่องแรกเนี่ยก็คือ รูปลักษณ์ภายนอกตรงบริเวณของปลายจมูกนะคะตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นไม่ว่าใครเห็นเนี่ยก็จะรู้แล้วแหละว่ามีเรื่องของการผิดรูปเนาะซึ่งการผิดรูปเนี่ยพอเราประเมินแล้วเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2 part นะคะก็คืออันแรกโครงสร้างเสียหายแน่นอนนะคะแล้วเป็นลักษณะของโครงสร้างที่เสียหายค่อนข้างรุนแรงนะคะมีการหดรั้งเข้าไปเนาะมีการ ผิดรูปของปลายจมูกซึ่งตรงนี้มันจะส่ง บ่งบอกถึงว่ากระดูกอ่อนปีกนกตรงบริเวณปลายจมูกเนี่ยน่าจะไม่เหลือแล้วนะคะอาจจะเรื่องของการตัดทิ้งไปหรือว่าเรื่องของการติดเชื้อนะคะรวมถึงผิวหนังข้างนอกที่มีการปกคลุมด้านบนเนาะก็มีการลักษณะ หดรั้งแข็งตัวไม่สามารถยืดหยุ่นเหมือนเป็นผิวหนังปกติได้นะคะซึ่งตรงนี้ต้องแก้ไข ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือตรงบริเวณสันจมูกนะคะบริเวณนี้มันก็มีลักษณะที่แบบใหญ่โตขึ้นมาจนผิดขนาดชัดเจนนะคะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะเพราะโดยปกติเนี่ยต้องบอกว่าหมอเนี่ยแก้เคสผิดรูปมาค่อนข้างเยอะเคสนี้ต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นเคสที่เห็นแล้วหนักใจเหมือนกันแต่ว่าไม่น่าจะเกินพิสัยของการที่จะแก้ไขได้นะคะ นอกเหนือไปจากเรื่องของความผิดรูปที่เราประเมินแล้วเนี่ยมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นจุดตายเลยของการแก้ไข ถ้าเราไปแก้ไขโดยที่เราไม่ประเมินเรื่องนี้ให้ขาดเนี่ยต้องบอกว่าเราน่าจะเจ็บตัวซ้ำนะคะก็คือเรื่องของการติดเชื้อเนาะเพราะว่าจากการที่ได้พูดคุยเบื้องต้นกับคนไข้มาเนี่ย คนไข้มีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อซ้ำซ้อนค่อนข้างเยอะแล้วคุณหมอที่แก้เนี่ยก็ น่าจะมีอาจจะมีความหวังดีหรืออะไรนะคะซึ่งหมอไม่ทราบเนาะก็เข้าไปแก้ไขซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนาะจนถึงขั้น16ครั้งใน1ปีเนี่ย ซึ่งโดยส่วนตัวอาจจะคิดว่ามันอาจจะสร้างความบอบช้ำให้กับเนื้อเยื่อมากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการติดเชื้อหมอจะประเมินให้ขาดนะคะแล้วก็ต้องพยายามเคลียร์เรื่องการติดเชื้อให้ได้ก่อนไม่งั้นเนี่ยต่อให้เราแก้ไปด้วยเทคนิคที่ดีที่สุดมันก็น่าจะไม่จบนะคะส่วนเทคนิคในการที่หมอจะประเมินสำหรับการแก้ไขในเคสนี้เนาะคิดว่าต้องใช้เป็นเทคนิคที่ดีที่สุดแก้ไขตั้งแต่โครงสร้างขึ้นมาเลยนะคะสร้างโครงสร้างขึ้นมาให้ดีก่อนนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ส่วนองค์ประกอบเพิ่มเติมว่าอยากจะสวยแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะต้องเป็น open ปรับโครงสร้างด้วยซี่โครงตัวเองนะคะจากทั้งหมด7เทคนิคของโรงพยาบาลเลอลักษณ์ในการแก้ไขจมูกเนี่ยหมอคิดว่าเคสนี้ต้องใช้เป็นเทคนิคที่ดีที่สุดเนาะให้มันเป็นลักษณะของการใช้เนื้อเยื่อตัวเองเลยเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาการต่อต้านหรือการติดเชื้อในอนาคต นะคะ
อันดับแรกเลยคือเราก็ต้องดูรีวิวอะค่ะแล้วประกอบกับคำแนะนำของคุณหมอว่าเคสของเราอะสามารถแก้ได้ ตอนนั้นเราก็ศึกษามาในระยะหนึ่งอะค่ะจนเราตัดสินใจที่จะทำกับคุณหมออะค่ะ และหลังจากทำเสร็จมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่ไม่น่าคิดนะคะคือ1เรื่องของทรงจมูกอะค่ะมันเกิดจากการแบบผิดรูปแล้วก็ไม่สวยมาตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะและมันก็เป็นการวินิจฉัยของคุณหมอว่าต้องมีการได้แก้นะ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆอะค่ะจนแบบถอดเข้าถอดออกอย่างเงี้ยจนจมูกเป็นแบบนี้อะค่ะคือก่อนหน้าเนี้ยหนูไม่เคยแบบดูขนาดนั้นว่าคดีเขาแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่จมูกของเราอะก็เป็นเคสที่แก้ยากพออยู่แล้วอะค่ะแล้วก็มีไม่กี่ที่ที่เขารับอะค่ะและหนูเห็นราคามันประมาณนี้อะค่ะหนูก็เลยตัดสินใจอะค่ะเพราะคิดว่าคุณหมอจะช่วยเราได้
ครั้งแรกหนูทำโครงหน้าก่อนค่ะที่คลินิกนี้ก็คือมีเซลล์แนะนำ ค่ะแล้วก็ครั้งที่2นี่ก็คือทำตาสองชั้นค่ะตอนนี้ก็คือตาแดงตลอดเวลาเลยค่ะคือตอนนี้ก็คือแบบคนปกติอะค่ะไม่ได้ตาแดงแบบนี้คือตอนนี้ก็เหมือนช้ำอยู่ตลอดเวลาค่ะคือหนูก็ปกติคลินิกอื่นจะมี consult ค่ะที่นี่คือไม่มีเลยคือถึงปุ๊บเขาให้ขึ้นห้องผ่าตัดแล้วก็นอนเสร็จปุ๊บ ก็คือไล่เรากลับบ้านเลยแค่เนี้ยค่ะ
ความเห็นใจค่ะ มาเป็นอันดับที่หนึ่งเลยสำหรับใจพี่นะคะ รู้ว่าผู้หญิงทุกคนอยากสวยนะคะ แล้วก็เคสพังแบบขอโทษนะคะ ต้องใช้คำว่าพัง มันแก้ยากมากค่ะ กว่าพัฒนาโรงพยาบาลเลอลักษณ์จะแก้ได้ระดับเนี้ยนะคะ แล้วก็มีเคสคุณมันนี่ที่มีอาการคล้ายแบบนี้เลย แล้วเราแก้ออกไปจนเป็น TikTok ล้านวิวอะค่ะ แล้วก็ออกมาสวย แล้วก็เลยมั่นใจ แล้วก็รู้สึกว่าจะได้ช่วยชีวิตน้องให้กลับมาเปิดแมสค่ะ แล้วก็อยู่ในสังคมได้นะคะ ก็เลยแบบอยากช่วยค่ะ
เหมือนได้ชีวิตใหม่อะค่ะ จากการที่หนูแบบคิดสารพัดแบบเรื่องฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยก็ไม่มีอยู่ในหัวแล้ว
ฆ่าตัวตายยังไง
เพราะว่ามันสภาพหนูอย่างเงี้ยหนูไม่สามารถไปเผชิญที่ไหนได้อะเพราะว่าหนูโดนบุลลีมาตั้งแต่เกิดเหตุเลยอะค่ะ
บูลลี่ตั้งแต่เกิดเหตุ
ตั้งแต่จมูกหนูมันเสียรูปทรงอะค่ะแล้วเขาก็แบบว่าอย่างเงี้ยว่าทำไมต้องไปทำขนาดนั้นโง่หรือเปล่าอะไรแบบนี้
เขา
แล้วก็สวยอย่างนี้ไม่สมควรมาสถานที่ที่เปิดอะไรอย่างเงี้ยเขาให้หนูแบบไปอยู่โลกมุมมืดไปเลย
ที่น้องบอกว่าโดนบูลลี่อีกหน้าพังแล้วยังโดนบูลลี่ว่าแบบ โง่หรือยังไงหรือว่าไม่ฉลาดหรืออะไรคือพูดแรงอะค่ะว่าไปให้เขาทำอีกทำไมใช่ไหมคะแต่น้องก็บอกเหตุผลน้องบอกว่าเป็นเพราะน้องไม่มีเงิน น้องก็เลยมีความหวังว่าจะทำในที่เดิมแล้วแบบมันดีขึ้นนะคะน้องก็เลยตัดสินใจทำต่อเนื่องมาเพราะมีความหวังว่า
มันจะสวยขึ้น
หนูก็ดีใจมากค่ะที่ โรงพยาบาลเลอลักษณ์ยื่นมือมาช่วยหนูขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือเอาจริงๆเรื่องของการถอดสายเดรนเลือดเนี่ย มันไม่ควรถอดเองเนาะเพราะว่าจริงๆโดยปกติแล้วเนี่ยการถอดสายเดรนเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าเราใส่สายเดรนไปเพื่ออะไรนะคะเราใส่สายเดรนไปเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการคั่งของเลือดคั่งค้างอยู่ข้างในภายใต้ผิวหนังหลังจากที่เราทำการผ่าตัดไปนะคะซึ่งก่อนถอดเนี่ยเราจะต้องประเมินแล้วว่าข้อบ่งชี้ในการใส่มันต้องจบลงแล้วตอนนี้ไม่มีเรื่องของเลือดคั่งแล้วเนาะข้างล่างอยู่ในภาวะที่ปกติแล้วพร้อมแล้วที่จะถอดออกซึ่งจริงๆคนที่จะประเมินเรื่องพวกนี้ค่ะน่าจะเป็นแพทย์ที่ดูแลเนาะหรือเป็นเจ้าหน้าที่เชี่ยวชาญของทางสถานพยาบาลนั้นนะคะถ้าถามส่วนตัวหมอเนี่ยหมอไม่เห็นด้วยนะคะคือพอมาตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้หมอไม่เห็นเนาะว่าตอนที่ถอดไปเนี่ยมันยังมีเลือดคั่งหรือมีอะไรหรือเปล่านะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการผิดรูปอะไรไหมเนาะโดยปกติสายเดรนเนี่ยมันจะมีการคาเอาไว้ในจุดที่เป็นรอยแผลผ่าตัดนะคะแล้วก็จะมีเป็น ไหมเย็บไว้เนาะซึ่งอันนี้ก็คือน้องตัดเองนะคะซึ่งมันก็มีความสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเกิดการติดเชื้อแหละเพราะว่าโดยปกติเวลาที่เราจะตัดไหม หรือตัด อะไรที่มันเป็นหัตถการทางการแพทย์เนี่ยเราต้องใช้เทคนิคที่ sterile ก็คือปลอดเชื้อนะคะ ซึ่งตอนนี้พอเรามาดู แผลที่เกิดตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับอันนั้นหรือเปล่านะคะแต่ว่าตอนนี้เราเห็นสิ่งที่เห็นก็คือมันมีความไม่สวยแหละของตรงตำแหน่งของแผลนะ เกิดจาก2เรื่องค่ะอันแรกก็คือเรื่องของกระดูกเนาะซึ่งอาจจะแบบยังไม่เรียบเนียนนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ย เราสามารถทำให้ดูดีขึ้นได้นะคะเราก็เข้าไป reshape ทำให้ตัวกระดูกตรงนี้เขาสวยขึ้นได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือตรงรอยแผลที่อยู่เหนือต่อกระดูกอะค่ะเขาก็มีความเป็นแผลนูนนิดนึงนะ
ฝากเรียนแจ้งมานะคะในเรื่องคุณหมอที่ทำตาค่ะบอกว่า ขอโทษนะคะบอกว่างานตาค่ะปกติเวลาที่จะใส่ไขมันเข้าไปเขาจะเอาไขมันที่บริเวณ กระพุ้งแก้มมันจะนิ่มแล้วจะยืดหยุ่นได้ดีแต่ว่าไปเอาที่รักแร้มามันก็เลยไม่ยืดหยุ่น
แล้วมันได้เหรอครับตรงรักแร้
มันก็จะคุณหมอฝากคุณหมอพนกแจ้งว่าจริงๆแล้วมันได้แต่เขาไม่ใช้กัน
ค่ะ
แต่เขาไม่ใช้กัน
ค่ะสิ่งที่ดีกว่ามีค่ะ แล้วก็ชั้นตาก็ผิดคือมันใหญ่ไปแล้วก็ไขมันอาจจะเอาออกมากเกินไปมันเลยทำให้ตาลักษณะตาเหลือก แล้วชั้นตาเป็นเหลี่ยมนะคะ
อ๋อ อันนี้วิธีแก้แก้ยังไงเหรอครับก็ผ่าได้อยู่เนาะ
จริงๆวันนี้คุณหมอติดเคสค่ะคุณหมอก็ฝากเรียนว่าคุณหมอจะรีบปลดล็อกของเก่าที่ทำให้ภายใน2สัปดาห์
ติดอีกเนาะเสียดายเสียดาย เฮ้ย
ค่ะ
2 อาทิตย์หายเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้เขาทำไปแล้วอะ10กว่าวันไม่ถึง 2สัปดาห์
อ๋อ
คุณหมอบอกว่าจะต้องทำภายใน2สัปดาห์ค่ะ เพื่อล้อไอ้สิ่งที่เขาทำไว้แล้วเย็บมาค่ะ ให้หลุดออกมาก่อน แล้วก็จะเอาไขมันที่กระพุ้งแก้มไป เติมเต็มไว้ก่อนค่ะ ให้แบบมันเคลียร์ก่อนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อีก6เดือนค่อยทำชั้นตา แต่ถ้าเกิดอีกวิธีหนึ่งก็คือต้องทิ้งไว้6เดือนเลยให้ทุกอย่างสมานกัน แต่ตอนนั้นอาจจะยากกว่าค่ะ ก็เลยเทควิธีการแก้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
สำหรับจมูกนะคะถ้าเกิดว่าเราเจอว่ามีปัญหาตั้งแต่แรกเนาะเช่นซิลิโคนเอียงหรือว่ามีความโด่งเกินไปหรืออะไรเนี่ย มันจะมี2จังหวะให้เข้าจังหวะแรกก็คือเข้าเร็วเลยหลังจากที่ทำไปเนี่ยไม่เกินประมาณ 7-10 วันนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย หลังผ่าตัดช่วงแรกมันจะยังไม่มีพังผืดอันนี้แก้ง่ายมากแล้วก็เนื้อเยื่อเนี่ยจะไม่ได้บอบช้ำไปมากกว่าเดิมนะคะกับอันที่2ก็คือเราเจอหลังจากช่วงประมาณ 7-10 วันไปแล้วร่างกายเราเริ่มมีการสร้างพังผืดเริ่มมีการสร้างเส้นเลือดเส้นประสาทละจังหวะเนี้ยไม่เหมาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นต้องรอนะคะเพื่อให้เนื้อเยื่อเนี่ยเขาคลายความบอบช้ำลงก่อนแล้วหลังจากนั้นพอเราเข้าไปแก้ไขหลังจากประมาณ6เดือนถึง1ปีขึ้นไปเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าปัญหาที่มีคืออะไรเนาะ มันก็จะทำให้การผิดรูปไม่เกิดนะคะแล้วพอแก้เราก็คือสวย
คือเบื้องต้นนะครับเราให้ทางผู้เสียหายเนี่ยเข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่กองปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคกองปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเขาจะมีความชำนาญในคดีศัลยกรรมทางการแพทย์ ถ้าคลินิก เป็นคลินิกปกติมันไม่ควรจะมีหลายเคสใช่ไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมไปหยิบมาเนี่ยแล้วมันจะมีเคสอื่นๆตามมาอีกและอันเนี้ยเดี๋ยวตอนบ่ายก็จะไปอีกเคสหนึ่งกับคลินิกเดียวกันเนี่ยแหละ ประเด็นก็คือถ้าการรักษาพยาบาลไม่ได้มีความประมาทเลินเล่อเหตุการณ์เหล่านี้มันไม่ควรต้องเกิดขึ้นคือถ้าเป็นหมอจริงประมาทเลินเล่อไหมถ้าเป็นหมอปลอมนั่นทำร้ายร่างกายอยู่แล้ว เราก็เลยแจ้งความไว้ที่กองปราบผู้บริโภค นอกจากนั้นเอเจนซี่ที่ขายงานให้คลินิกดังกล่าวก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วย การโฆษณามันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ เดี๋ยวทาง ผู้เสียหายจะต้องไปแจ้งยังสบสที่อยู่ข้างหลังเนี่ยใกล้ๆของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้สบสเนี่ยลงไปตรวจสอบคลินิกดังกล่าวด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นอันนี้คือขั้นตอนในการดำเนินการในทางกฎหมาย แล้วสุดท้ายก็ต้องมาดูกันว่าในตอนที่รักษาเนี่ย คุณหมอ ที่ทำการรักษาเนี่ยภายในคลินิกเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยไหม เดี๋ยวต้องให้ทางสาธารณสุขเข้าไปตรวจสอบเพิ่มมันไม่ควรจะมีเคสหลุดเยอะขนาดนี้ในความเห็นผมนะ อย่างแรกนะครับในประมวลกฎหมายอาญามาตรา329เขาให้ กรณีของการติชมโดยสุจริตการโต้แย้งโดยสุจริต มันมีหลายเคสมาก ที่เขาไปฟ้องสุดท้ายศาลยกฟ้องกันหมดเลยเพราะผู้บริโภคใช้งานจริงเกิดปัญหาจริง ถ้ามันสวยอย่างที่โฆษณาไว้เขาจะมาร้องเรียนไหม มันก็หลักการง่ายๆเลย ถ้าของคลินิกนี้นะครับมีมาจำนวนหนึ่ง มีมาจำนวนหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของทางแพทยสภาต้องออกมาตอบคำถามว่าทำไมมันคุณหมอเคยมีเรื่องแบบนี้ในเมื่อ20กว่าปีก่อนแล้วก็มามีเหตุแบบนี้ทำไมถึงยังสามารถทำการรักษาพยาบาลได้อันนี้เราไม่รู้จริงๆก็ต้องฝากไปถามไปยังแพทยสภาแล้วว่าอันนี้คือถ้าเป็นมาตรฐานทางการแพทย์เราก็ต้องน้อมรับครับเพราะคุณหมอเขาวินิจฉัยว่าอย่างนั้นกัน ที่เล่าให้ฟังกันแล้วกันเพื่อนที่ไปทำศัลยกรรมมาเราก็ว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรวะมันไปซื้อยกทรงมันจะต้องซื้อที่มันไม่เท่ากันสองข้าง ตอนหลังผ่านไปหลายเดือนมันก็ไปแอบทำไปแอบผ่านมมาแล้วไม่บอกเราอ๋อนมเหลือข้างเดียว มันทำให้ความมั่นใจของผู้หญิงนี่มันศูนย์เลยนะเวลาที่มันมีปัญหาขึ้นมาจะไปไหนขนาดคนมองไม่เห็นก็ยังมีความวิตกเราก็เลยเข้าใจแล้วบางคนเนี่ยเป็นอาการทางจิตเลยแทนที่จะสวยกลายเป็นบ้าไปแทนอ่ะ
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็ต้องเลือกผมใช้คำว่าต้องเลือกแล้วกันว่าจะเลือกตรงไหนที่มันดีๆว่าถ้ามันมีปัญหาแล้วเขาตามแก้ให้เราได้แต่ผมใช้คำนี้ก็แล้วกัน
ว่าที่เรามั่นใจที่พังอะค่ะของคุณมันนี่ทำออกมาแล้วกลายเป็นได้จมูกออกมาอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ
จากที่กุดนะคะมันคือความ Amazing ของฝีมือค่ะเห็นไหม
นี่เดี๋ยวต้องมารอดูกับสภาพปัจจุบันนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆอะค่ะถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะย้อนไปสัก3-4ปี พังแล้วพังไม่มีใครแก้ได้เลยต่อให้เลอลักษณ์ก็แก้ไม่ได้ นะคะแล้วผู้หญิงต้องพังตั้งแต่แบบอายุอย่างเงี้ยต่อให้สมมุติพี่อายุเยอะแล้ว พี่พังตอนนี้พี่ก็รับไม่ได้เหมือนกันนะคะอันนี้การแก้ไขของเราเนี่ยแบบคือที่สุดคือเราก็เลยแบบเห็นไหมจากพัง
ถ้าแก้กลับมาอย่างนี้ได้ก็
ใช่ค่ะ ใช่ ก็เลยมองว่าคุณมันนี่นี่ก็คือชีวิตใหม่กลับมาเลยค่ะปลายจมูกที่พังเมื่อกี้เนี้ยค่ะกลับมาแล้วเนื้อก็กลับมาได้หมด
อ๋อ นี่อันนี้คือหลังทำแล้วใช่ไหม
แล้ว หลังทำค่ะตอนแรก
นี่คือปกติเลย
ที่พังเยอะๆค่ะ ซึ่งแบบเราอะทำธุรกิจก็ธุรกิจนี้เราก็ทำธุรกิจด้วยถูกไหมคะแต่ว่าเราก็มีความชื่นใจด้วยนะคะว่าฝีมือเป็นแบบนี้กับภาพผลภาพที่พังขนาดนั้น
นี่ก็มีโอกาสรอดแล้วเนี่ย
ใช่เราก็มาหลับตาเห็นเลยค่ะว่างานน้องจะออกมาค่ะ
ส่วนตัวหมอเนี่ยต้องบอกว่าพอเจอหน้าคนไข้ครั้งแรกเนาะ ตอนแรกหมอเห็นจากในภาพก่อน แล้วก็มาเจอหน้าคนไข้เนี่ย ต้องบอกว่าไม่ยากอย่างที่คิดนะ คือต้องบอกว่าอยากให้สบายใจได้นะคะ ว่าเคสเนี้ยไม่เกินความสามารถนะ หมอมองเห็นภาพแล้วว่าพอแก้ไขออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็คิดว่าหลังการแก้ไขเนี่ยคนไข้น่าจะ happy นะคะ แต่แน่นอนว่าการผ่าตัดก็คือการผ่าตัดเนาะ เรามีความจำเป็นที่จะต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่าย มันไม่ใช่ว่าหมอเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า one man show ทำแล้วก็ทุกอย่างจะออกมา perfect เนาะ ทุกอย่างต้องอยู่บนความร่วมมือนะคะของหมอกับของคนไข้เนาะ บวกกับความพร้อมของทางโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวโรงพยาบาลจะ support ให้เนาะ หลังจากที่ทำผ่าตัดไปเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการดูแลมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราร่วมมือกันเนาะ เราสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะ เคสนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะสำหรับในเคสอื่นที่จะไปทำการผ่าตัดเนาะหมอก็อยากให้ดูดีๆ ศึกษาข้อมูล การทำอะไรทุกอย่างบนร่างกายของเราเนี่ยซึ่งเป็นร่างกายที่เรารักเนาะเราอยากให้ร่างกายเราดูดีขึ้นนะคะ เราอยากให้ตัวเราเนี่ยมีความสุข เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำเนี่ยต้องใจเย็นๆนะศึกษาก่อนต้องทำจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าต้องทำเนี่ยจะทำกับใครนะสิ่งที่สำคัญก็คือจะมีหนึ่งก็คือเรื่องของหมอเนาะอาจจะต้องลองดูนิดนึงว่าหมอเนี่ยเขาเป็นหมอจริงหรือเปล่านะคะเขามีความชำนาญ หรือว่าเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นจริงไหมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือสถานพยาบาลนะเป็นสถานพยาบาลที่ดีจริงไหมเนาะเป็นโรงพยาบาลหรือว่าเป็นคลินิก ได้มาตรฐานหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าทำแล้วผิดรูปยังแก้ได้ แต่ถ้าทำแล้วเสียชีวิตเนี่ยตรงนี้หมอว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียใจที่สุดนะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับทุกคนที่อยากจะทำศัลยกรรมความงามนะคะ
สำหรับโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะเราก็เล็งเห็นถึงประโยชน์ของคนไข้และก็ความปลอดภัยค่ะเราเลือกแพทย์ที่จบ 12 ปีทั้งหมดนะคะ อันนี้เรื่องสำคัญนะคะเป็นแพทย์จบเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งต้องเรียนถึง 12 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะหายากนะคะในเมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากฝากไว้ว่าก่อนทำที่ไหนขอชื่อสกุลของแพทย์ที่เราสนใจนะคะ เช็คเข้าไปในแพทยสภาค่ะว่าแพทย์ท่านนี้จบแค่ไหนเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านไหน แล้วก็ดูผลงานให้เยอะนะคะ ดูให้นานก่อนที่จะตัดสินใจทำนะคะ หน้าเราจะให้ใครเอามีดมากรีดนะคะ เราต้องคิดให้ดีค่ะ บางอย่างนะคะเสียโฉมแล้วเสียโฉมเลย อย่างงานตาเนี่ยยากมากนะคะ งานจมูกยังแก้ได้หลายครั้ง แต่งานตาเนี่ยบางครั้งครั้งเดียวเนี่ย พังตลอดชีวิตนะคะ ตัดหนังตาไปเยอะนะคะ จะเอาหนังตาที่ไหนไปเติมคะ เสียใจไม่ใช่ใครเสียใจค่ะ ตัวเราทั้งนั้นเลยค่ะที่เสียใจ เพราะเราต้องส่องกระจกถูกไหมคะ ค่ะ ก็เลือกให้ดีก่อนนะคะ ว่าจะทำที่ไหนนะคะ ศึกษาค่ะ แล้วอย่างหนึ่งอยากฝากบอกว่าคนที่ทำสวยอย่าเสพติดศัลยกรรมนะคะ ก็คือบางทีสวยแล้วเฮ้ยฉัน2 ปีฉันยังไม่เปลี่ยนอะไรเลยเนี่ย ฉันอยากจะสวยให้คนมาชมฉันใหม่เนี่ยนะคะ อย่าคิดอย่างนั้นค่ะ สวยแล้วพอนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นพังแทนนะคะ